ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ครูนางแนะนำการทำคลิปวิดีโอหน้าชัดหลังเบลอจากแอปพลิเคชัน Snapseed จริงๆแล้วคุณสามารถใช้แอปพลิเคชันหนึ่งก็คือแอปพลิเคชันตัวนี้นะ Picart นะในการทำภาพชัดหลังเบลอเพียงแค่การใช้ Green Screen หรือการตัดฉากเขียวในการทำคลิปวิดีโอนะคะถ้าคุณไม่เข้าใจคุณสามารถเข้าไปดูในคลิปวิดีโอที่แล้ว วันนี้ครูนางจะมาแนะนำในเรื่องของการทำภาพนะทำภาพหน้าชัดหลังเบลอนะแล้วก็ใส่คำคมนะด้วยแอปพลิเคชันนะ Picart จริงๆแล้วคุณสามารถใช้ทางแอปพลิเคชัน Snapseed ได้เช่นกัน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำภาพหน้าชัดหลังเบลอกันเลยค่ะ
ให้คุณเปิดแอปพลิเคชัน Picart ขึ้นมานะ แล้วก็มาเครื่องหมายบวกข้างล่างตรงกลางนี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกรูปนะ ทั้งที่เราต้องการที่จะมาทำการทำภาพหน้าชัดหลังเบลอนะคะ สมมติครูนางได้ภาพนี้มานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้กดไปคำว่า Effect นะคะ ตัวที่ 3 เนี่ย แล้วจะมีคำว่าไม่ชัดนะคะ อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็กดดูว่าเราต้องการภาพไม่ชัดขนาดไหน แบบไหนนะ แบบนี้หรือว่าก็ลองเช็คดูนะ สมมติว่าครูนางเอาตัวนี้แล้วกันนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็แต่ว่าครูนางต้องการให้ตัวเองชัดเจนมากขึ้น เราทำยังไง ก็ไปที่เครื่องหมายบวกด้านบนเห็นไหมคะ แล้วก็ไปลบนะ ตัวของเรา เพราะเราต้องการให้ภาพเราชัด ประมาณนี้แล้วกันนะ ติ๊กถูกนะคะ นำไปใช้ ถัดไป แล้วก็อัปโหลดภาพถ่ายเนาะนะคะ พอคุณได้ภาพมาแล้ว คุณก็เอามาใส่คำคมเนาะ แล้วแต่ว่าแอปพลิเคชันไหนที่คุณถนัดนะคะ ก็ใส่จัดวาง ใส่ข้อความไปค่ะ แค่นี้คุณก็จะได้ภาพสวยๆ หน้าชัดหลังเบลอกับคำคม หรือคุณจะเอาหลักการนี้นะคะ ไปทำเป็นฉากหลังสำหรับใส่คลิปวิดีโอก็ได้ โดยการตัดฉากเขียว
เราทุกคนนะสามารถทำภาพคลิปวิดีโอสวยๆ เพียงแค่ให้คุณศึกษาข้อมูลนำมาปรับใช้ และนะฝึกฝนมันมากพอ แค่นี้ทำให้คลิปวิดีโอและภาพของคุณนะออกมาดูสวยและก็เพิ่มยอดคนติดตาม ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ครูนางเทรนคน และเป็นสื่อออนไลน์ สวัสดีค่ะ